หลายคนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมหลวงพ่อทูลจึงสร้างเจดีย์ขนาดใหญ่ เสียเงินเสียทองไปมากมายก่ายกอง ที่นี่การสร้างมหาธาตุเจดีย์นี้ ถ้ามองลึกๆมองให้ละเอียดแล้ว มันเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ยกตัวอย่างเช่นประเทศอินเดียก็มีพุทธคยาเป็นหลักเป็นมหาธาตุเจดีย์ที่สมัยบรมโบราณท่านสร้างเอาไว้ ถึงมายุคนี้สมัยนี้ลูกหลานกุลบุตรทั่วสารทิศทั่วโลกไปกราบไหว้สักการะบูชาในคุณพระพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำ แต่ละปีแต่ละปีมีจำนวนมากมายมหาศาล ถ้ามามีมหาธาตุเจดีย์ที่พุทธคยาแล้ว ก็ไม่ทราบว่าท่านเหล่านั้นไปกราบไหว้ที่ไหนที่หมดที่พึ่งนี่จุดหนึ่งที่อาตมาได้มองเห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่ว่าจะอยู่คงทนไปตลอดกัปตลอดกาล อีกยุคหนึ่งก็ต้องสลายไปตามกาลตามเวลา หรือประเทศเพื่อนบ้านเรา เช่นพม่าก็ดีศรีลังกาก็ดีเขาก็สร้างมหาธาตุเจดีย์นี้เป็นหลักแก่นสารให้แก่พุทธบริษัททั้งหลายเหล่านั้นได้มากราบไหว้สักการะบูชากันเพราะยุคนั้นสมัยนั้นในเมืองนั้น ภิกษุสงฆ์สามเณรรู้สึกว่าอ่อนแอย่อหย่อนละหลวมในพระธรรมวินัยเป็นอย่างมากมีญาติโยมเขาก็มีความเคารพเชื่อถือในพระพุทธเจ้าเขาก็ไปกราบไหว้พระพุทธเจ้าในเจดีย์ต่างๆหรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ต่างๆทั้งหมดนั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของเขา เมื่อหลวงพ่อได้คิดพิจารณาเรื่องเหล่านี้ อนาคตต่อไปภายภาคหน้าประเทศไทยเราถึงยุคนี้สมัยนี้จะมีครูอาจารย์หลายๆท่าน ทรงคุณธรรมน่าเลื่อมใสอยู่ก็ตามแต่คิดว่าไม่กี่ร้อยปีข้างหน้าการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มคณะสงฆ์ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไปตามกาลเวลาคืออนิจจังความย่อหย่อนละหลวมในพระธรรมวินัยในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะเกิดขึ้นที่นี่คนก็จะหมดศรัทธา หมดที่พึ่งทางใจไม่ต้องมาอาศัยกราบไหว้สักการะบูชาในพระมหาธาตุเจดีย์นี้ต่อไปเรียกว่าการเสริมสร้างบารมีนั่นเองนี่การเสริมสร้างบารมีในเอาวัตถุธาตุทั้งหลายมาสมมุติขึ้นว่าเป็นมหาธาตุเจดีย์นี้เรียกว่าเป็นที่เก็บรักษาในคุณสมบัติอย่างหนึ่งเรียกว่าพุทธคุณที่เรารู้กันอยู่ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราจะกราบถึงบุญคุณพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นเจดีย์ Wat Pa Ban Koh นี้ที่ไปที่มาของพระบรมสารีริกธาตุมีความชัดเจนเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วต่อไป50 ปี100 ปี500 ปีข้างหน้าก็จะพูดต่อๆกันไปว่าพระมหาธาตุเจดีย์ที่ Wat Pa Ban Koh นี้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ลูกหลานทั้งหลายก็จะมากราบไหว้สักการะบูชาที่นี้ ก็จะเป็นบุญบารมีเขาต่อๆกันไป นี่ส่วนหนึ่งที่อาตมาได้ ตั้งใจที่จะทำให้ คุณบุตรลูกหลานพวกเราได้สืบทอดกันไว้ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นพุทธานุสติอย่างหนึ่ง